สวัสดีค่ะครัวคุณทรายค่ะวันนี้เราจะมาผัดกุ้งใส่ดอกหอมนะคะ เราได้กุ้งตัวใหญ่นะคะเราทำการปอกเปลือกนะคะแล้วก็บ้างส่วนหลังนะคะเอาขี้ออกให้เรียบร้อยนะคะล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็มีดอกหอมค่ะดอกหอมเราใช้3กรัมนะคะผัดสำหรับจานหนึ่งค่ะมีกระเทียมสับค่ะพริกขี้หนูแดงนะคะน้ำตาลทรายน้ำต้มสุกค่ะแล้วก็น้ำมันหอยค่ะน้ำปลาซอสปรุงรสค่ะแล้วก็มีน้ำมันสำหรับผัดนะคะมีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการผัดกันเลยค่ะ ค่ะตั้งกระทะนะคะให้ร้อนค่ะเราจะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะเราจะใส่กระเทียมนะคะลงไปเลยค่ะกระเทียมกับพริกนะคะใส่ไปเลยค่ะ เราจะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนค่ะ แล้วก็จะใส่กุ้งลงไปนะทำไม่ยากค่ะเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราให้กระเทียมเหลืองแป๊บนึงค่ะ กระเทียมเหลืองนะคะเราจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดให้กุ้งเหลืองสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ ผักดอกหอมลงไปค่ะ แล้วก็เราจะใส่ดอกหอมลงไปเลยค่ะ น้ำต้มสุกนิดนึงนะคะเทไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสค่ะ นิดนึงค่ะ เราจะผัดไม่นานนะคะเพราะว่ากุ้งสุกง่ายนะคะ ดอกหอมก็ไม่ต้องให้สุกมากค่ะเดี๋ยวสุกมากจะไม่อร่อยค่ะก็เราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะโอเคอร่อยนะคะ รสชาตินี้เราก็ปรุงได้นะแล้วแต่เรานะหวานเค็มยังไงนะคะ เรียบร้อยค่ะเราจะตักใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะตักใส่จานเลยค่ะ นี่หน้าตาน่าทานนะคะ ผัดกุ้งใส่ดอกหอมเสร็จแล้วนะคะทำไม่ยากนะคะเมนูนี้แล้วก็อร่อยด้วยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยมากๆเลยค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ